สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีสูตรดีๆมาแนะนำกันนะคะเขาว่าเขาว่ากันว่านะคะว่าสูตรนี้นะคะ เมื่อทำทานแล้วนะคะ จะทำให้พุงยุบภายในสามวันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะหนึ่งนะคะแอปเปิลเขียวค่ะ สองค่ะมะนาวค่ะ สามค่ะก็จะเป็นอบเชยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีแค่สามสิ่งเท่านั้นนะคะ ก็เมื่อเราได้สามอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ไปทำการล้างกันเลยนะคะ ล้างแอปเปิลเขียวให้สะอาดและมะนาวให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำการหั่นมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ หั่นให้ได้ลักษณะสี่ซี่ก็ได้นะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ ก็หั่นให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ มะนาวใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสี่ผลนะคะ ส่วนแอปเปิลเขียวนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสองผลค่ะ น้ำนะคะ เราใช้น้ำอยู่ประมาณ ลิตรครึ่งนะคะ ก็ประมาณสามขวดเล็กนะคะ เดี๋ยวเรานำส่วนผสมทั้งหมดสามอย่างนี้นะคะ ไปทำการต้มกันเลยค่ะ เราตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เทลงใส่ในหม้อนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เทแอปเปิลเขียวลงไปค่ะ แอปเปิลเขียวสองผลนะคะ เทมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็อบเชยลงไปค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ทิ้งเอาไว้นะคะ สักครู่นะคะ ก็รอจนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ ก็เดี๋ยวพอทุกอย่างเสร็จแล้วสุกแล้วนะคะ เราก็มา ทำการกรองกันอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำเดือดมากเลยนะคะ หลังจาก ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เราก็ ปิดไฟนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ แอปเปิลก็จะสุกแล้ว มะนาวก็จะสุกแล้วค่ะ เมื่อน้ำในหม้อเย็นแล้วนะคะ เราก็ นำ น้ำนี้นะคะ มากรองนะคะ เราเอาแต่น้ำนะคะ เราไม่ได้กินเนื้อนะคะ เราก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ เขาว่ากันว่านะคะ สูตรนี้ทานแล้วพุงจะยุบภายในสามวันค่ะ สีสันสีเหลืองน่าทานค่ะ ขณะที่ต้มนะคะ กลิ่นอบเชยก็จะหอมมากเลยนะคะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีการวิจัยที่เห็นได้ชัดนะคะว่าแอปเปิลเขียวมะนาวและอบเชย เมื่อนำมาต้มรวมกันแล้วนะคะ จะสามารถทำให้พุงยุบได้จริงนะคะ แต่ก็มีการแชร์กันเยอะเลยนะคะ เจเจเลยมาทำการทดลองดูบ้างค่ะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะทดลองดูบ้างก็สามารถทำได้นะคะ เจเจคิดว่าก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ และไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าแอปเปิลเขียวนั้นมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ และยังมีไฟเบอร์สูงอีกด้วยค่ะ แอปเปิลเขียวหนึ่งลูกนะคะ ให้พลังงานประมาณ แปดสิบ แคลอรี่นะคะ ในส่วนของมะนาวนั้นก็มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ และยังช่วยย่อยอาหารและกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้บีบตัวอีกนะคะ และอบเชยนั้นนะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกค่ะ ก็สามสิ่งนี้นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลเสียอะไรนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ